ครับ สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมพูดถึงการเพิ่มผลผลิตโดยการที่ทำให้มีทลายมากขึ้นนะครับ เนื่องจากวันนี้พอเรามีทลายมากขึ้นแล้ว วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องราวของการเพิ่มน้ำหนักนะครับ การเพิ่มน้ำหนัก จริงๆแล้วเนี่ยเราจัดการที่ดินนะครับ เพราะว่าการเพิ่มน้ำหนักเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วต้องใช้พึ่งพาการกินอาหาร ทางรากปกติ นะครับ ทีนี้ ที่ผมไปเจอนะครับ จากการที่ไปดูแลสวนนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยไม่ใช่การไม่ใส่ปุ๋ย ครับ แต่เป็นเรื่องราวของการที่ดินมันเสื่อม พอดินเสื่อมเนี่ยเราใส่ปุ๋ยมากเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล บางครั้งเราใส่จนเสียสมดุลของปุ๋ยนะครับ เสียสมดุลของแร่ธาตุ ทำให้ปาล์มเนี่ยไม่สามารถแสดง สามารถกินปุ๋ยได้ตามเต็มที่ ซึ่งเราก็ลงทุนไปเยอะ พอลงทุนไปมากไปเนี่ย ครับ แต่ประสิทธิภาพได้น้อยเนี่ยก็คือขาดทุนลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จริงๆเราต้องมารู้จักในเรื่องราวของโครงสร้างของดินนะครับ โครงสร้างของดินจริงๆผมต้องดูแลพวกเราต้องดูแล ดินอยู่3อย่าง 3 ระบบครับ 1ก็คือระบบทางกายภาพครับ ทางกายภาพก็คือโครงสร้างของดินนะครับ อย่างที่2ดูแลเรื่องของเคมีของดินครับ แล้วก็อย่างที่3ดูแลเรื่องของชีวภาพของดินนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราดูแลเนี่ยโดยทั่วไปแล้วที่ผมเจอก็คือเราจะดูแลโดยการใส่ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเคมีอย่างเดียว ซึ่งการใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยก็คือการเติมแค่ธาตุอาหารนะครับ เคมีของดินเพียงแค่1ส่วน นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเคมีของดินก็ยังมีอยู่2ส่วน ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องรู้จักโครงสร้างของดินก่อนนะครับ ว่าทำไมเราถึงใส่ปุ๋ยไปมากแล้วก็ยังไม่ได้ผล ทำไมเรา ถึงใส่ไปเยอะเข้าไปเนี่ย แต่ว่าผลผลิตกลับออกได้น้อยนะครับ สาเหตุมาจากดินเนี่ยฮะ มันไม่สามารถที่จะปล่อยปุ๋ยให้กับเราได้เต็มที่ ในสองรากไม่สามารถกินปุ๋ยได้ สาเหตุอาจจะมาจากดินแน่นเกินไป น้ำไม่สามารถซึมผ่านลงไปได้ ปุ๋ยไม่สามารถซึมลงผ่านลงไปได้ รากไม่สามารถเดินทางไปหาอาหารได้ พูดง่ายๆว่ามันกินอาหารได้น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้จักโครงสร้างของดิน เราก็จะทำเรื่องราวของการประสิทธิภาพของปุ๋ยได้ดี ซึ่งจะส่งผลให้น้ำหนักของทลายเพิ่มขึ้น ครับ ทีนี้โครงสร้างของดินนะครับ เอาพูดง่ายๆทางกายภาพก่อนนะครับ โครงสร้างทางกายภาพนะครับ ดินเนี่ยจะมีของแข็งอยู่ประมาณ 50% และมีที่ไม่ใช่ของแข็งอีก 50% คำว่าไม่ใช่ของแข็งเนี่ยผมพูดถึงอากาศและน้ำนะครับ ส่วนของแข็งเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วน ก็คือในเรื่องราวของ อินทรีย์วัตถุ และก็อนินทรีย์วัตถุ ซึ่งอนินทรีย์วัตถุก็คือง่ายๆก็คือปุ๋ยเคมีของเราแร่ธาตุของเรานะฮะ ส่วนอินทรีย์วัตถุก็คือตัวที่ช่วยให้ดินสามารถจับปุ๋ยเคมีของเราไว้ในดินได้นานขึ้นทำให้รากสามารถมีโอกาสมากินได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียวแล้วไม่ดูแลดินเนี่ยฮะ มันจะเพิ่ม มันจะได้ผลแค่ประมาณเต็มที่แล้วก็คือ 45% แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดินมีปัญหานะครับ มันก็จะทำให้ส่งผลให้ ผลผลิตที่ได้เนี่ยไม่เกิน 30% เท่านั้นเอง ผลผลิต ประสิทธิภาพของปุ๋ยไม่เกิน 30% เพราะฉะนั้นจริงๆเราอาจจะต้องดูแลในเรื่องของดินได้อย่างครบวงจรนะครับ ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวผมอาจจะ มาคุยเพิ่มเติมในรอบหน้านะครับ วันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ